ซาไบาดีแฟนรายการ2ดอกจำปาทุกทุกคนมือนีขาพะเจา้าคอน,นํำเสนอ8สถานทีท่องเที่ยหยอดฮิตของแขวงจำปะสักสินาสนใจขนาดใดขอเสินทุกทุกทานหับสมได้เลยพระศาสตรฮีนวัดผู้เป็นโบราณสถานที่สำคัญของประเทศลาว ซึ่งเป็นมรดกโลกแห่งที่สองโดยองค์การยูเนสโกในปี2001ซึ่งมีสถาปตัตยกรรมแบบขอมสางขึ้นจากหินทรายและอิฐโดยหอบหอบปราสาทยังคงลงเหลือหูบแบบเขาคงเดิมมีลวดลายเก,าเก่าแก่ออมหอบปราสาทเวดลวอมไปด้วยผู้และปลาใหม่สีเขียว เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นถวายเดภาะศิวะตั้งอยู่เทิงเนินผู้หรือเอินกันว่าผู้เขาควายห่างจากตัวเมืองเก่าจำปาศักประมาณ6กิโลเมตรลักษณะของพระสาตเป็นเทวสถาน้อมขายคือกับเขาพระวิหารถึกสร้างขึ้นในศตวรรษที่12มีอายุหลายกว่าพันปี ในสมัยเจ้าไซวรมันถือว่าเป็นราษาหินที่มีอายุกเก่าแก่ที่สุด น้ำตกตาดค่อนพระเพ่งแม่นหนึ่งในบรรดาสถานที่น้ำตกตาดที่กว้างใหญ่ที่สุดและมีน้ำคลองไหลผ่านเป็นบริเวณกว้างถึง14กิโลเมตรมีน้ำตกที่สูงและแห้งที่น่าประทับใจที่สุดโดยเฉพาะในฤดูฝนกระเซนน้ำจะไหลขดเหลี่ยวและโหดหาย นำตกตาแห่งนี้แม่นได้ถือสถาปนาให้เป็นนำตกตาที่ใหญ่ที่สุดทางด่านบริมาตรในอาซีตะเวนออกเสียงไตนอกจากความสวยงามของนำตกคอนปะเพงที่เต็มไปด้วยโหนหินสลับยายกันแล้วก็ยังมีภาพการทรมาหากินของประชาสนอยู่เขตนั้น นอกนั้นยังมีสถานที่นำตกตาที่น่าประทับใจอีกหลายแหง่งซชื่อว่าลีพีซึ่งสามารถเขาไปใดทางเหือ่อจากบานหน้ากระสังถ้าโสดี่ก็อาจจะเห็นปลาคาหรือว่าปลาโลมานำเจดที่ล้อยเล้นในเมน่นของเมื่อไปเถึงดอนค้อนก็ไปเบึงหัวรถไฟเก่าในสมัยฝลังเขามาปกค้องสถานทีต่ต่างๆทั้งมดเมนสะดวกในการเขาไปหอดไปถึงและ คุ่มคาในการท่องเที่ยวถ้าจะยุดพักเงาก็มีเฮือนพักแบบลาวๆให้พักเศร้านำาตกตาดผ้าสวมตั้งอยู่บันโดดเมืองบาเจียงเจริญซุกแขวงจำปัสัก ซึ่งมีระยะห่างจากตัวเมืองปากเซไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ38กิโลเมตรเดินทางไปทางปากซองหอดลักเซอเอให้เลียวซายไปตามเส้นทางเมืองบาเจียงไปอีกประมาณ15กิโลเมตรจุดเด่นของตาดผ้าสวมก็คือมีนำที่ไหลผ่านตลอดปีและนำไหลแต่ไต่ไปหาเนื้อ ซึ่งไล่มาจากผู้เทวดาเมืองปากซองนำาตกพาสวมมีหุบห่างคายหองห้อกูเบาสาวและมีขัวอูขามที่สวยงามนอกจากนี้ก็ยังมีอุทิยานและมูบานส้นเผามาจัดวางแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวส้มซึ่งเป็นส้นเผาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อ้อมคางนำาตก วัดผู้สะเสลาตั้งอยู่บ้านคันแยงเมืองพนท่องแขวงจำปาสักห่างจากเทศบาลเมืองเดินทางโดยรถไปประมาณหากิโลเมตรสู่ผู้สะเหลามีธรรมสตา์ที่อุดมสมบูรณ์ป่าไม้เขียวและมีถรมพระที่มีวัตถุบุหานห้องห้อยทางาศาสนาของสมัยก่อนวัดนี้ขามคัวไปแล้วเข้าจะได้ไปอยู่จุดชมวิวของพระองค์ใหญ่ จะเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามของเทศบาลเมืองวัดผู้สเสลาตั้งอยู่ทิงเนินผู้ไก่กับรัวขาแม่น้ำคลองเมื่อเนี่ยมขึ้นไปจากรัวจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีเหลืองทองสง่างามเนงจากจุดที่ตั้งของพระองค์ใหญ่เป็นจุดชมวิวที่สวยงามแห่งหนึ่งของเมืองปากเซ เพราะสามารถแนมเห็นวิวของเมนําคองสุดหลกหูหลกตาพร้อมวิวทิวทัศน์ของเมืองปากเซอันเงียบสงบอีกบ่อนนึ่งบริเวณอบหอบวัดยังมีพระพุทธหูป,ปองคหน่อยตั้งเรียงรายจำนวนหลายถือได้ว่าเป็นจุดทองเที่ยวทําอิฐของเมืองปากเซที่บอควรผ่าน น้ำตกตาดฟ้านหรือเหียกอีกสือหนึ่งว่าน้ำตกตาดดงหัวสาวน้ำตกตาดฟ้านแห่งนี้เป็นน้ำตกตาดที่สูงที่สุดของประเทศลาวซึ่งเป็นน้ำตกตาดที่มีความสูงประมาณ2อ0ลอยเมตรบรรยากาศโดยหอบขอบน้ำตกตาดฟ้านเป็นสภาพอากาศชุ่มชื้นเนาวเย็นตลอดปีเป็นเส้นทางสู่เมืองปากซองเมืองแห่งคุ้นเขาและสวนกาแฟ เป็นผืชเศรษฐกิจทรงออกของประเทศลาวนำตกตาดฟ้านเป็นนำตกตาดที่เกิดจากการไหลมาร่วมกันของสายน้ำภูเขาสองหน่วยซึ่งไหลตลอดทั้งปีออมหอบนำตกตาดฟ้านจะเต็มไปด้วยป่าใหม่นานาพันอันสมบูรณ์เขียวขจี้อันสวยสดงดงามของธรรมศาสตร์ลำเนาไพร เป็นเสน่ห์ทางธรรมศาสตร์ให้แก่กแขกผู้มาเยี่ยมยามใดซึนส้มและภายในบริเวณดังกล่าวยังมีตาดฟัานรีสอร์ทไก่สิทติดขอบน้ำตกตาดฟ้านล้อมหอบไว้สำหรับทานที่มักสถานทีพักพรแบบรีสอร์ทธรรมศาสตร์ ตาดฟ้านกกำเนิดมาจากซ้ายหัวบางเลี่ยงและหัวจิบตั้งอยู่ทิศต้ข้องบันลัก38สามสิบแปดกลุ่มสามเมืองปากซองแขวงจำปาซักห่างจากตัวเมืองปากซองไปทางทิศตะวันออกประมาณสิบสองกิโลเมตรลักษณะเป็นนำสองสายคือซ้ายหัวบางเลี่ยงและหัวจิบตกใส่หัวเดียวกัน น้ำตกกาดอีตูถือว่าเป็นน้ำตกตาหนึ่งที่มีความสวยงามอันดับต้นๆของแขวงจำปาศักดิ์ยอนความสูงของน้ำตกและกระแสน้ำมหาศารที่ไหลมาจากถึงผู้ตกกระทบใส่โงนหินเกิดเป็นละอองน้ำที่สวยงามน้ำตกกาดอีตูตั้งอยู่ในเขตเมืองปากซองซึ่งห่างจากตัวเมืองปากเซไปประมาณ40กิโลเมตร วัดจ้อมเพ็ดตั้งอยู่บ้านดอนเคาะเมืองปากเซแขวง,งจำปาศักห่างจากตัวเมืองปากเซไปทางทิศเหนือประมาณ7กิโลเมตรจุดเด่นของวัดแมนมีพระพุทธหูองค์ใหญ่ให้ทานไดก้กราบไหวและเที่ยวสมการขดหินให้เป็นพระพุทธหูมีเป็นเอกลักษณ์และปะณีตของประชาชนในบ้าน น้ำตกตดัดเนื่องสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกสวยสดงดงามและมีความโดดเด่นด้านธรรมศาสตร์เป็นน้ำตกที่สวยงามแห่งหนึ่งของแขวงจำปักซักสายนำที่ไหลลงมาจากหน้าผาอันสูงสั้นซึ่งหิทท้วไถ่น้ำตกแต่กระเด็นเป็นละอองน้ำที่งดงามและมีจุดชมวิวสำหรับทายหูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ ต,ตุต๊กตดเง่องตั้งอยู่บ้านลัก4ีเมืองปักซองแขวงจำปาซักห่างจากบ้านไปทางทิศตะวันตกเสียงใต้ประมาณ1.3กิโลเมตรห่างจากตัวเมืองปักซองมาทางทิศตะวันตกประมาณ10กิโลเมตร ตัดเยื่องเป็นตัดสูงสั้นประมาณ50เมตรแบ่งออกเป็น2ส,สันสันที่1ประมาณ10เมตรและสันที่2ประมาณ4-5ถึง5เมตรสองฝากฟังเป็นพาเหวสั้นมีไม้เหี่ยปลากล้วยปลาไม้ต้นใหญ่จำนวนหนึ่งประดับแตมให้ตาดมีความสวยงามและเป็นธรรมศาติ์ยิ่งขึ้น ท้านนี้ก็ต้องขอขอบใจท่านผู้ชมที่เขามาหับชมคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อ,อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของวกเอาขอขอบใจ